ยินดีต้อนรับสู่ Ride Revolution แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารและนวัตกรรมด้านยานเกราะ ล่าสุดเราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถถังหลัก T เก้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเข้ามามีบทบาทในกองทัพไทยที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง T เก้าสิบ เป็นสัญลักษณ์แห่งวิศวกรรมยานเกราะของรัสเซียมาช้านาน ด้วยการผสมผสานระหว่างความคล่องตัว อำนาจการยิงและการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ เริ่มพัฒนาตั้งแต่ต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และมีการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถแข่งขันในสนามรบยุคใหม่ได้ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงหลายด้านเช่นระบบควบคุมการยิงขั้นสูงเกราะปฏิกิริยาและความสามารถในการรบเวลากลางคืน ประเทศไทยให้ความสนใจมากขึ้นในการเสริมสร้างศักยภาพทางยานเกราะ เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนากองทัพบก โดยมีการพิจารณารถถังหลักจากหลายประเทศทั่วโลก ท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การพิจารณานำ T เก้าสิบ เข้ามาใช้งานจึงเป็นก้าวสำคัญในการเสริมความสามารถทางการรบภาคพื้นดิน T เก้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีจุดเด่นหลายด้านเช่นระบบควบคุมการยิงคาลิน่ารุ่นใหม่ช่วยให้ล็อกเป้าได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นแม้ในขณะเคลื่อนที่ ใช้เกราะแบบ Relic Era ที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะสองชั้นและอาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้าเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ท้าทายของไทย จุดแข็งของ T เก้าสิบ คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบเขาภูเขาหรือเมืองรถถังรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพพื้นที่ ระบบช่วงล่างและเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก ทำให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ของไทยได้โดยไม่สูญเสียขีดความสามารถในการต่อสู้หรือความปลอดภัยของพลประจำรถ การที่ประเทศไทยสนใจหรือทดสอบ T เก้าสิบ รุ่นนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศรัสเซีย ซึ่งอาจขยายไปถึงการฝึกร่วมการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการสนับสนุนด้านซ่อมบำรุงความร่วมมือนี้จะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของไทย และอาจมีนัยทางยุทธศาสตร์ในเวทีโลก การบรรจุ T เก้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก เข้าประจำการจะช่วยยกระดับขีดความสามารถด้านสงครามภาคพื้นของกองทัพไทยได้อย่างมาก ในสถานการณ์ที่ภูมิภาคมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การมีรถถังที่ทันสมัยพร้อมตอบสนองอย่างรวดเร็วจะเป็นทั้งเครื่องมือป้องปรามและกำลังหลักในสนามรบ ซึ่งจะเสริมทัพยานเกราะที่มีอยู่และสนับสนุนหลักนิยมทางทหารของไทยได้เป็นอย่างดี การเข้าสู่ระบบของ T เก้าสิบ รุ่นใหม่ในไทยเป็นอีกก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาทางการทหารของประเทศ ด้วยการรวมจุดเด่นด้านวิศวกรรมของรัสเซียกับการใช้งานในเชิงยุทธศาสตร์ของไทย รถถังนี้นำเสนอพลังการยิงความคล่องตัวและการป้องกันที่เหนือชั้นท่ามกลางความท้าทายที่กำลังเปลี่ยนแปลง เครื่องมือในการป้องกันก็ต้องพัฒนาเช่นกัน ติดตาม Ride Revolution สำหรับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ของไทยและนวัตกรรมยานเกราะจากทั่วโลก